ข้อผิดพลาดในอดีตนะคะของครูติน่านะคะที่เคยทำเราไม่ได้ผลนะเราดูไว้เราจะได้ไม่ทำตาม <laughs> โอเคว่าเพราะว่าครูติน่าเนี่ยก็เคยขายของที่ทำไมขายของเป็นชิ้นเป็นอันนะหลายๆคนคิดว่าอุ้ยครูติน่าก็ขายคอร์สอย่างเดียวนั่นแหละครูติน่าจะไปเคยขายอย่างอื่นจะไปเข้าใจอะไรหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เลยครูติน่าเนี่ยเคยขายของที่เป็นชิ้นเป็นอันมาแล้วนะคะแล้วก็ทำไมแล้วก็เจ๊งมาแล้วนะคะ อันแรกเลยนะตอนที่ครูเข้าสู่วงการออนไลน์ใหม่ๆเลยนะสิ่งที่ครูขายคืออะไรคือกระโปรงทูทูนะคะกระโปรงทูทูมันเป็นกระโปรงแบบกระโปรงสำหรับเด็กแล้วมันก็จะบานๆแบบเนี้ยใช่ไหมแล้วตอนนั้นครูขายเนี่ยชุดแบบนี้เลยเดี๋ยวครูไปหารูปมาเนี่ยมันคือชุดแบบนี้เลยมันเป็น ทูทูที่เป็นมิเนียนนะคะก็คือถ้าใครไม่รู้เนี่ยวันฮาโลวีนของอเมริกาเนี่ยเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นผีนะผู้ใหญ่ด้วยเราไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นผีในอเมริกานะคะมันจะออกแนวแบบว่าแต่งตัวแฟนซีมากกว่าเราจะแต่งเป็นอะไรก็ได้จะแต่งเป็นมิเนียนแต่งเป็นเอลซ่าแต่งเป็นไอรอนแมนแต่งเป็นแบทแมนเพราะนั้นเนี่ยครูก็คิดว่าเฮ้ยเห็นว่าครูก็ search หาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะฮาโลวีนแล้วดีกว่าแล้วตอนนั้นเนี่ยมิเนียนมันกำลังฮิตครูก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อไอ้นี่ดีกว่าทูทูเนี่ยน่ารักมากเลยทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้อะไรเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าไม่ได้รักเด็กไม่ได้บอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลยแค่คิดว่าเฮ้ยเราต้องขายได้แน่นอนเราต้องหาตังค์ได้แน่นอนไปซื้อมาปรากฏว่าอะไรจ๊ะปรากฏว่าก็ขายได้นะแต่ซื้อมาเป็นแบบโอ้โห20-30 ตัวเลยขายได้ประมาณ 5-6 ตัว <laughs> get ป่ะ get ป่ะว่ามันทำไม get ป่ะว่ามันขาดทุนอ่ะเข้าใจว่าคือซื้อมาแล้วแบบว่าลองขายดูสุดท้ายก็ทำไมก็เอาไปบริจาคหมดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันขายไม่หมดนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายยังไงก็คือเก็บสต็อกเก็บค้างเอาไว้เป็นปีอะหลายปีอะ2-3 ปีอะกว่าจะตัดสินใจว่าบริจาคไปดีกว่าเท่านั้นยังไม่พอครูติน่าก็ยังไม่เข็ดนะคะเป็นคนที่เข็ดแล้วทำพลาดแล้วไม่จำแล้วทำใหม่คิดว่าแบบเอ้ยช่วงฮาโลวีนมันคงขายยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาช่วงคริสต์มาสดีกว่า อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้นะคริสต์มาสครูก็เลยทำไมลองไปหาของมาขายอีกทีหนึ่งนะคะ มันเป็นเตียงที่เป็นรูปเรนเดียร์สำหรับน้องหมาคือแบบว่าแบบคนอเมริกันเขาจะชอบไอ้นี่ไงตกแต่งบ้านเวลาที่มันเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมเขาก็จะมีต้นคริสต์มาสเขาก็จะมีไอ้ที่เป็นสายรุ้งอ่ะแขวนตามบ้านที่เป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะวันคริสต์มาสอ่ะ เยอะเยอะคนอเมริกาคือเยอะคือแต่งเยอะเยอะครูก็เลยคิดว่าแบบ เตียงน้องหมานะแล้วก็แบบวางไว้ในบ้านแล้วหมามันก็แบบว่าอยู่ข้างในได้แล้วมันก็แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะขายดีหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นน่าแพงเหมือนกันนะลงทุนไปหลายหมื่นมากอะฟังดีๆนะคือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีทุนเยอะอะ เวลาเราซื้ออะ แล้วเราไม่สามารถที่จะลงทุนเยอะๆแบบซื้อทีละเยอะๆแบบเจ้าใหญ่ๆแบบคนอื่นๆได้อะแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ต้องมาขายที่มันแพงกว่าชาวบ้านปรากฏว่าอะไรไหมอีบ้านหมาเนี่ยขายไม่ได้เลยแล้วก็แบบเราก็งงตัวเองเหมือนกันนะทำไมซื้อมาขายวะตัวเองก็ไม่ได้มีหมานะไม่ได้อินกับอะไรแบบนี้เลยแต่คิดแค่ว่ามันน่าจะขายได้มั้งหรืออะไรเงี้ยต้องระวังนะเว้ยต้องระวังให้ดีๆเวลาที่เราจะเข้ามาขายอะไรในออนไลน์เนี่ยอันนี้ครูเป็นให้เป็นบทเรียนเสริมไปเลยเนาะเราอย่าใช้ sense ว่าแบบมันน่าจะขายได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าไอ้ sense แบบเนี้ยแม่งพังแม่งเจ๊งกันมาเยอะแล้วมันแบบไอ้เนี้ยมันน่าจะมีคนซื้อนะมันต้องมีคนซื้อแน่ๆเลยมันน่าจะขายดีหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยเราอย่าไปพึ่ง sense อะไรแบบนี้อยู่ดีก็แบบเป็นความคิดที่แบบมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีปี่มีขลุ่ยคิดว่าคนก็คงอยากได้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะเจ๊งนะอันเนี้ยครูก็เจ๊งไปหลายหมื่นละโอเคไหมครูก็เจ๊งไปหลายหมื่นละแล้วครูก็เพิ่งมารู้ตัวอีกทีนึงบางคนเขาก็มีหมาตัวใหญ่นี่หว่าแล้วหมาตัวใหญ่มันจะไปซื้อได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย คิดไปนู่นอะไรอย่างงี้แต่ไม่ต้องติดต่อมาซื้อนะไม่ขายนะ อันเนี้ยครูซื้อมาประมาณน่าจะประมาณ10-20กว่าอันมั้งทิ้งไปหมดเลยทิ้งอ่ะทิ้งแบบทิ้งจริงๆอ่ะทิ้งแบบทิ้งลงถังขยะไปเลยอ่ะแต่ว่าก็มี 2-3 อันที่แบบเอาไปให้แบบคนรู้จักอะไรเงี้ยเนาะที่เขามีหมาแต่ที่เหลือคือทิ้งไปเลยนะ